ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะ วันนี้จะอัปเดตชีวิตที่อยู่ในสวีเดนช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็ หายไปนานนะคะ ทุกคนไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรหลายๆอย่างนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เริ่มลงตัวแล้วคิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนเลยคิดถึงมากๆเลยนะคะ ก็พยายามจะมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆดูบ่อยๆแล้วนะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็มีทำงานแล้วก็รักษาตัวนะคะ ทุกคนอยู่ในช่วงรักษาตัวแล้วทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นไปในทางที่ดีมากนะคะ ช่วงนี้ก็มาอัปเดตเรื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นอีกช่วงหนึ่งนะตอนนี้นะคะ ทุกคนที่เราไม่ค่อยปีนี้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปหรืออะไรเลย ลงให้พี่ๆน้องๆดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็ มีตัวเองที่ต้องเอารับยาที่ จากโรคที่เราเป็นอยู่ของเดิมก็คือโรคภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นอยู่นะคะ ทุกคน ภาวะทาลัสซีเมียโลหิตจางนั่นเองนะคะ ก็ตรวจเลือดไปแล้ว2ครั้งนะคะ ทุกคนกำลังจะรอรับยาไม่รู้ว่าคุณหมอจะให้รับเลือด ให้ไปรับเลือดที่โรงพยาบาล หรือว่าจะให้รับยามาทานที่บ้าน อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกวันที่16นะคะ ทุกคน ก็มีภาวะซีด มีอะไรบ้างคะทุกคน ก็มีภาวะเวียนหัวตลอดเวลานะคะ เวียนหัวแล้วก็ทำงานไม่ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็แบบ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าเวียนหัวซีดนะคะ ประจำเดือนมาน้อยผิดปกตินะคะ คือมันจะเวียนหัวหน้ามืดแบบเหมือนจะเป็นลมอยู่ตลอดนะคะ ช่วงนี้ถามว่า ถ้าช่วงไหนที่มันแบบว่าภาวะเลือดแดงเรามันน้อยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ มันก็จะมีเวียนหัวแล้วคือ อธิบายไม่ถูกนะคะ ทุกคนก็คือภาวะเม็ดเลือดแดงน้อยน้อยกว่าปกตินะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนก็คิดถึงนะคะ ไม่รู้ก็จะทำคลิปอะไร ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรลงเลยนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็รอยารอหมอวันที่16นะคะ อาจจะกลับไทยวันไม่ธันวาก็มกรานี้นะคะ ทุกคนจะกลับประมาณ2เดือน ก็จะไปทำอะไรที่ต่อเงินต่อทองเพิ่มอีก มีอะไรที่อยากทำอีกหนึ่งอย่างในชีวิตนะคะ อยากทำเพิ่มมาให้ตัวเองนะคะ ได้ มีอะไรต่อยอดในภายภาคหน้า ก็ตอนนี้ระวังแผนนะคะ ทุกคนที่จะ มีอะไรที่จะทำเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์นะคะ รอเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราจะมาแจ้งพี่ๆน้องๆดูทาง YouTube ไปแจ้งเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ให้พี่น้องฟังทาง YouTube ตอนนี้วางแผนไว้แล้วประมาณเดือน2เดือนแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากจะทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งที่มันมีฝันอีกอย่างหนึ่งแหละอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่ฝันเราทำคาเฟ่ไปแล้วอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งฝันนะคะ ที่จะทำก็คือ อีกอย่างหนึ่งเป็นความลับรอกลับไทย รอกลับไทยแล้วเปิดตัวนะคะ ทุกคน นะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นคนที่ วางแผนชีวิตไว้ตลอดนะทุกคนไม่ว่ายังไงก็ตาม ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มีภาระแล้วนะตอนนี้ แต่ว่า เรายัง อายุแค่เนี้ยทุกคนอายุแค่เนี้ยเราอยากจะมีอะไรทำอะไรที่ ต่อยอดเพิ่มไปเรื่อยๆ เราสามารถจะมีเงินเข้าได้ตลอดเวลาทั้งไทยแล้วก็สวีเดนนะคะ ตอนนี้ก็วางแผนไว้แล้วตัวเอง ก็รอเก็บเงิน อีกสักนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็เราจะมีอะไรให้พี่ๆน้องๆเซอร์ไพรส์ทาง YouTube แน่นอนนะคะ คนเราถ้ายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องมีการวางแผนชีวิตเนาะ มันมีอีกหลายๆอย่างที่เราอยากทำตอนนี้เหลืออีกอย่างเดียวนะคะ ทุกคนที่อยากทำมากๆเหลืออีกอย่างเดียวในชีวิตมากๆ ที่อยากทำก็รอดูกันแล้วกัน แล้วก็ ปีนี้ได้ลงคลิปเก็บเห็ดแค่2คลิปใหญ่ๆนอกนั้นจะเป็นคลิป short ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนและทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอโทษด้วยในปีนี้มันมีหลายอย่างนะคะที่เราไม่สามารถ แล้วก็ไม่มีสมาธิในการที่จะทำคลิปนะคะ ก็ เสียใจไหมมันก็ไม่ได้เสียใจอะเอาตัวเองไว้ก่อนเอาตัวเองไหวไว้ก่อนนะคะ บางทีเราก็คิดว่า ช่วงนี้นะ เราดีขึ้นแล้วเราจะมาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆอะไรประมาณนี้เนาะเราจะทำคลิปพูดคุยบางทีอาจจะไลฟ์สดก็ได้นะคะ แล้วก็มาพูดคุยกัน หรืออาจจะทำคลิปการพูดคุยเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้พี่น้องได้ ดูได้มาอัปเดตให้พี่น้องๆได้ดู FC บางคนถามว่าคิดถึงหายไปไหนเราก็คิดถึงเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ ยังไงล่ะ ถ้าจะทำอะไรมันก็ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะทุกคน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีสมาธิเราป่วยเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็ทุกคนก็เข้าใจนะคะ นะคะ แล้วก็ อาจจะมาทำคลิปนะคะ เดี๋ยวจะมีทำคลิปเล่าเรื่อง ช่วงที่ไปอยู่ไทยเป็นยังไงบ้าง ร้านค้าแล้วก็มีคนที่เข้ามาดูเราแบบว่า อุ้ยเห็นเปิดร้านเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาเล่าเรื่องราวที่เอ๊ะทำไมร้านกาแฟเป็นยังไงบ้าง แล้วทำไมถึงกลับมาอยู่สวีเดนอยู่สวีเดนแล้วเป็นยังไงบ้างเราก็จะมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดปกติ ตอนช่วงนั้นที่เรากลับมาใหม่ๆเราก็จะทำงานเล่นๆหัวๆไปที่ตั้ง2-3 วันนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้ทำ อาทิตย์ละ5 วันแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่า ถ้าเราไม่ป่วยเราไม่มึนหัวเราไม่ภาวะโลหิตจางแหละเราสามารถทำได้เลยอาทิตย์ละ5 วันไม่มีปัญหา แต่ว่าถามว่าคนเราจะทำงานน้อยลงแล้ว แต่คนมันเคยทำอ่ะพี่ชนกเคยทำงานทำอะไรมาตลอดแล้ววันหนึ่งจะไม่อยู่ฟรีไม่ได้ เพราะว่าสมองมันคิดตลอดวางแผนตลอดไงทุกคนถามว่าปล่อยวางได้ไหมมันก็ปล่อยวางได้นะทุกคนปล่อยวางได้ ตอนนี้ก็ มีโปรแกรมมีอะไรนี่แหละก็จะค่อยๆดูไปเรื่อยๆจะไม่ใจร้อนจะ แล้วก็ของก็ไม่ได้ขาย <laughs> ทุกคน ของไม่ได้ขายไม่ได้ทำไส้กรอกไส้อั่วแคบหมูปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย คือตั้งใจทำงานพักผ่อนตัวเองร่างกายตัวเองให้เต็มที่ ตอนนี้ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นและดูอ้วนขึ้นหน่อยนึงสุขภาพหน้าเริ่มจะดีขึ้น ตอนนี้ก็ รอภาวะทาลัสซีเมียโลหิตจางของเรานี่แหละรับยารับอะไรมา เพราะว่าเวลาอาการมันกำเริบทุกคนมันจะภาวะซีดแล้วก็ตาเนี่ยมันจะซีดหมดนะคะ ก็เวลาเลือดตกอะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ ก็คิดถึงพี่ๆน้องๆนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับพูดคุยเล่าเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็ฝากความคิดถึงถึง FC ทั้งเก่าพี่ๆน้องๆ FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเห็นหน้าพิมพ์ชนกบ่อยขึ้นนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ